ต้องเหลียวเบิ่งอยู่เด็ดแถบๆนี่มี90บ่
มีเห็นแล้วปู่
บ่อันนั้น
0990
อัน ไอ้งวดนี้นะ
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ FC ครับผม ตามแนวทางของปู่เม็ดเดียว ปู่เม็ดเดียวเขาตรงๆนะครับเนาะ FC ครับ36ครับ FC ครับผม มื้อนี้เขาก็สิมาตาม แล้วก็พร้อมกับซื้อของมาถวายปู่น้ำครับ FC ครับผมเป็น ผลไม้นะครับเด้อปู่เพิ่นบ่ฉัน เข้าเพิ่นฉันผลไม้เป็นหลักครับ FC ครับผมก่อนที่เขาไปชมคลิปของ ครับนะก่อนที่เขาไปชมคลิปของปู่เม็ดเดียว FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมครับผมสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุคุณด้วยไปกับ FC ทุกท่านทุกคนครับผม เอาครับ FC ครับผมหลักฐานการยืนยันของปู่เม็ดเดียวนะครับนะ36เข้าตรงๆเลยครับ FC ครับ นะครับเนาะ คลิปแรกนะครับเริ่มเป็นคลิปแรกงวดที่ผ่านมาได้ออกคลิปไปนะครับว่ามี361มี1929แล้วก็09ครับ FC ครับผมและมีแค่3ตัวบน2ตัวล่างเท่านั้นนะครับนะเขาตรงๆคือ36นะครับ FC ครับผมหลักฐานการยืนยันของปู่เม็ดเดียวนะครับเนาะ มางวดนี้ฟังปู่บันเดียวสู่ฟังไม่ออก มาหาปู่หลายครับปู่บ่ทันได้ว่างเลยครับพี่ผมยังทำพิธีอยู่ นะครับเนาะ ไปเบิ่งว่างวดนี้สิโชคใหญ่ขนาดใดครับพี่ผม เพราะว่างวดที่แล้ว นะครับพอไว้ก็ได้ตรงมันก็ตรงกับเลขเมียพอไว้ไปบอกครับพี่ครับผม คือ632เลขฝัน เลขเมียไปบอกนํนะครับเนาะพอไว้ก็เลยได้มานิดๆหน่อยๆครับพี่ผมพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน สิยังสิได้ไปซ่อมรถปุ๊บเมฆอยู่บัดนี่ก็ได้ <laughs> รถเขาพามาหอดแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าบ่ได้แล้วอยู่หมู่บ้านไปอะไร บ่ได้มาจากกรุงเทพครับไว้มันสิได้ซ่อมแล้วแต่หมู่บ้านเนี่ยเพิ่นสั่งอะไรมาผิดก็รอมื้อนี้นะครับไปฟังปู่เม็ดเดียวเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ FC ครับผมว่าเพิ่นฝันจังไดครับ มาหอดกุฏิปู่แล้วครับ FC ครับ นี่แหละ กุฏิปู่ อยู่ในป่านี่ครับพี่ผม โอ้ลม มื้อนี้ เย็นดีอยู่ครับ
ที่อันบินที่เพิ่นอันฝากไว้พ่อไสวเบิ่งน่ะ
ครับ
เราบ่ถือ
โอ
เราถือ้แต่บน
อืม
เราเงินบ่หลายซุ่มเงินหลายถือเบิ่นนะ
ครับผม
ก็บ่พลาด
อืม
รับรองบ่พลาด
ครับ
เจ็บทุกเม็ด
เออ
ทุกคำเว้า
ว่า ได้กันเบิดเลย
ได้กันหมดแต่ว่าอันซุ่มอันเพิ่งไอ้ซุ่มใดบ่ได้เพิ่นอัน
ครับผม
เพิ่นยังบ่รู้จักผู้มันใดก็เรื่องของเพิ่นดอก
ครับผม
บ่ได้ไปนั่น
ขึ้นอยู่กับบุญเนาะปู่เนาะ
อยู่กับบุญของจังซี่มันอยู่กับบุญตัว
ครับผม
ก็ยังว่าฟังทุกเม็ดทุกหน่วยอันของปู่นี่บ่ได้เปลี่ยนมันก็อยู่ระบบเก่าหั่นล่ะ
ครับ
เขาเจ้ามาแล้วเขาเจ้าก็ได้ฮี่
โอ
นี่ล่ะ
้
วันพุธนะ
เฮ้ เฮ้ตึมๆเลย
มันออกเลขลาวออกตัวใดล่ะ
จักแล้วปู่
ออก 90ลองเหลียวบางยุนเด็ดแถบๆนี่มี90บ่
ออกไป มีแล้วปู่
บ่อันนั้น
0990
อัน ไอ้งวดนี้นะ เพิ่นอันซุ่มอันเพิ่นอันถือแล้วเพิ่นก็มาหาปู่โลดนี่
โอ้ ครับ
ปู่ไปตั้งแต่หมู่บ้านนี่พุ่นเพิ่นเจ้าก็ไปฉลองแล้ววันที่2นั่น
โว้ โอ้
ฉลองเลขลาวไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
361เนี่ย ผู้โลกเข้าไปอันมือพอถอยมาท้ายทับมันนะ
ครับผม
ครับผม
ผู้ก็ได้เข้าไปซื้อบักไม้มานี่รถ
อืม
มาจอดซื้อบักกล้วยย่ายหนึ่งว่าโอ้ยบ่ท่าน
อ่ะ
ไทบ้านพ้นงามไกลๆนี่นะ
อืม
อันปู่บ่ท่านหูยินแต่เกียรติศัพท์บ่ท่านอยากได้บ่ท่าน
อ่า
เพิ่นเอาบักกล้วยมาถวายปู่กันนะ
ครับ
อันเฮ็ดจังได๋ล่ะบ่ท่านตอนนั้นมันเป็นไอ้คลิปแรก
อ่ะ
อืม
ปู่ก็เลยว่าอันก็ เอาจังซี่เจ้าสิเอาพระหรือโยมบ่ท่าน
อ่ะ
เออ
มีโยมผู้นึงแล้วนำโชคอยู่ดีบ่ท่าน
อ่ะ
เอาทั้งโยมทั้งพระน่ะบ่ท่านโยมผู้นั้นเราว่างที่ละ
อ่า
361บ่ท่านเจ้าก็ซื้ออัน36กับอัน61เท่านี้
อืม
เราก็ถือสุขใจที่ถืออยู่ดอก
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นนั่น คำว่าหลุดออกจากปากผู้เนี่ยเขาเจ้าเก็บทุกเม็ด
อืมครับผม
เก็บทุกเม็ด
อืม
เก็บทุกเม็ดจังได้ดิ
อ่า
อย่าลืมเด้อ FC เก็บทุกเม็ดนะครับเนาะ
เก็บทุกเม็ด
อืมอืม
อันที่มันพลาดก็มันพลาดไปแต่ว่าอันที่ยิ่งเม็ดเดียวพลาดอันนี้นะแต่ว่าคนถือหลายอยู่อันถึงพลาดคนก็ถือหลายอยู่แต่บ่แม่นว่าพลาดจุดพุดไปแล้วดิ
อ่า
ครับผม
มันก็เลือกผู้ถืออยู่ด้วยน่ะ
แมนแมนครับผม
คือยังคุณพ่อไสวกับคุณพุ่งนี่แม่นบ่
อืม ครับ
อันมาทำบุญก็บ่แม่นว่าสิได้บุญเท่ากันนี่แหละ
อืม
อืมแม่นอีเดียนแล้วปู
อันพ่อไสวอันเป็นพ่อโป้เนี่ยอาจจะได้
เออ
10% อันลูกโป้หันก็จะได้15 บักนี่อัน
เออ เออ
ว่าเข้าวัดมันบ่รู้จักอีโนนี่มันตั้งใจมันอาจจะได้ 100% เต็มจังซี่ก็ได้ดิ
โอ้ครับผม
ผู้ละคนนั่นแฮงเข้าวัดเท่าใดแฮง <laughs> ไป
<laughs> แห้ง
ดูถูกผู้ใดผู้นี้แฮงหนักเข้าไปอีกนิดบาด
เออ
อ่า
เนี่ย
แห้งหมากแก้วดีปู
อ่า
นั่นล่ะ
โอ
<laughs> ปูเด็กหน่อยบริสุทธิ์นี่เข้ามาด้วยใจสัตย์ซื่อ
้ อืม
เจ
ก็เลยได้บุญหลายกว่าหมู่
ไอ ได้บุญหลายก็หมู่คือซั่น้นั้น
โอ
บางคราวเพิ่นเขาสิไปกราบเด็กน้อยบ่ก็ย้อนว่าเด็กน้อยบ่ได้ผู้ก็บ่อยู่ว่าผู้ก็
อืม ครับ ครับ
ฟังข่าวอยู่
ครับผม
สำหรับอัน
อืม
ไอ้ ไอ้งวดนี้นะอันนั้นซุ่มที่เพิ่นมาวันที่
อืม
อัน
อ๋อ
วันที่1น่ะ
ครับ
วันที่เพิ่นมาวันที่2ที่2วันพุธมา
ครับ
ครับ
ก็จะโกยอันเลขไอ้ต่างประเทศไปเรียบร้อยแล้ว
โอ
ปัดโท
้
แต่ว่าเขาเจ้าว่าถืออัน90คือวางสินะแต่ว่า
อืม
ผู้ก็บ่ฮู้จักว่ามันออกตัวใดดอกเพิ่นว่าถือ 90เพิ่นน่ะเว้าเท่านั้นเนาะผู้ก็เลยว่าเออเอา
ครับผม
อืม
อันจัก3ตัวถึง2ตัวมันออกตัวใดก็บ่รู้จักแต่ว่าเพิ่นถือ90 เลขอันงวดนี้
อืม เพิ่นเอาเลขอยู่นี่ที่บ่ออกไปซื้อบ่ปู่
บ่แม่นนะอันนั้นมันจบไปแล้วจบไปแล้วคือจบ
อ๋อ อืม
36นี่จบไปแล้ว
เอออันนั้นไอ้316จบไปแล้วอัน 36น่ะจบไปแล้วบัดนี้อันไม่ปุ๊บก็ปล่อยไปแล้วนี่
ครับผม อ่า
โอ้ป
ก็ฝันปุ๊บเพิ่นก็มาเลยนี่ล่ะ
โอ
โอ้
ขาดมาถึงจังว่าเพิ่นก็ปล่อยไปก่อน
้ ปล่อยแล้วว่าโถปู่เดี๋ยวนี้
คุณ พุ่งกับคุณไอ้พ่อไสวสิมา
อืม
คุณพุ่งนี่ก็พุ่งสมซื่อนี่ล่ะงวดนี้น่ะ
เอ อ
เออ ก็กูปล่อยไปลองเบิ่งข้างๆกูดูมันมีอีหยังผิดปกติบ่
โอ้โธ
ไปเลย
ก็จะมาจดไปแล้วดิ
โอ้
โอ
เจ้า
้
อืม
ปฏิวัติพ่อไสวแต่ตาแตกบ่มื่น
โอ้ย อยู่ข้างฝุ่นตีปัว
เออเดี๋ยวสิขยาย
โอ
ความนิมิตให้ฟังดอกความนิมิตความฝัน
้อ่าอ่าอ่า ครับผม
ผู้อันนั้นไอ้ ฝันมือเลขออกนั่นน่ะ
อ่ะต่อ
ครับผม
เลขออก
งวดเลย
มันก็ต้องว่าตอนลังเทื่อมันก็เว้นวรรคมือลังเทื่อมันก็ฝันมือเดียวกัน
อืม ครับผม
ครับผม
มันออกกันยามมื้อแลงมันแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ครับ
ยามมื้อคืนช่วงนั้นช่วงนี้ผู้ก็มาฝันอันนี้
อื
อืม
ม
เอาฟังความฝันนะบัดนี้
ครับผม
ฟังน้ำกันพี่น้อง
อืม
ผู้อัน ฝันว่านั่น ซุ่มมัน สิมาขอโชคขอลาภนี่ล่ะ เพิ่นลดอัน เพิ่นออกมาถาปู่หลาย
โอ
ยายนั่นก็สิ
้
อืม
แม่นอันอายุหลายเติบแล้วล่ะติ
ครับ อืม
ถ้าได้รถปู่รถถือกิจนิมนต์ไปไสปู่เราบ่มาง่าย
อืม
ปู่รถ ได้หลายมื้อปู่จึงมาบัดนี้ยายนั่นอันเราบ่เมื่อ
ครับ
เราจะเห็นหน้าปู่บ่ซั่น
โอ
ก็สิ้บุญแห้งหรือบุญบ่แห้งก็บ่รู้จักตัว
ครับ
แล้วเรามานอนตายอยู่กุฏิปู่นี่แม่
อ้าว
หน้ากุฏิเนี่ย
นอนตายเลยบ่ปู
เออเอาผู้ใดมานอนอยู่นี่บ่ซั่น
โอ
บัดนี้เพิ่นบอกว่าอันไอ้ผู้ที่อันผู้เพิ่นยวนเพิ่นว่าเอื้อนบ่เมื่อแล้วก็บ่เมื่อบ่ซั่น
้
ครับ
อืม
บัดนี้ เราอยากอัน เห็นปู่บ่ซั่นอยากเห็นแล้วก็เลย
อืม
ว่าได้เห็น <laughs> แต่
อืม
มันเบิดบุญก่อนว่าซั่น
หมดบุญก่อน
โอ้ทาจนตาย
เออ
ปัดทู
บัดนี้ก็เพิ่นว่านั่นปู่ก็ได้ถามว่านั่น อายุเราหลายปานใดแล้วบ่ซั่น70ปีคือว่าจังซี่นะ
โอ้
เออ70ปีก็สิผู้เฒ่าตัว
ครับผม
ปู่ก็เลยอัน มันง่ายๆนะงวดนี่ง่ายกว่าพ่วงสองตัวบ่ได้เปิดอันทำนายฝันยาก
ครับ บ่ได้เปิดตำราเลยบ่
บ่ได้เปิดยาก
เออ ปู่ก็เลยเอาเก้าไปไว้ทางหน้าซื่อๆ
โอ้
คันเอาเก้ามาไว้ทางหลังมันสิเป็นอีหยังกันนะอันอายุเรา70แล้วนี่
ครับผม เออ ก็ไว้ทั้งหลังก็เป็น 709แล้วปู่
อัน เออแต่ บ่เอาเก้ามาไว้ทางหลังมันก็สิเป็น
79
บ่แม่นนี่มันก็เป็น709ตัว
ก็709โอ
เออคันเอาเก้าไปไว้ทางหน้ามันก็เป็น
้
อ่า
970นี่แหละ
โอ
แต่ว่าอายุผู้เพิ่นตายคือ70
้ครับผม
อายุเพิ่นตายนี่70ปีเต็ม
อืม
กินน้ำก็เลยตาย
บ่ได้กินข้าวกินน้ำกันเลย
โอ
มร้ณภาพ
ครับผมทาจนตายวะที่ปู่
ทาจนตาย
ป้าดตัวเราคือใจคักใจแน่ถ้าย่ายก็ได้
แต่ว่าปู่เคยฝันเทื่อหนึ่งอยู่นี่ฝันว่าพระมัดตายอยู่นี่แล้ว
ครับ เออแม่นอีดี
อายุ 94นี่มันออก94ได้ล่ะ
อ่าแม่น
ครับผม ว่าพระ
อันนี้ไม่ยิ่งผู้เฒ่าปานนี้
เออ
อ่า
70ปีนี่อายุหลายแล้วเด้
ครับ
คันเลย 60ปีก็เอิ้นผู้เฒ่าตัว
อืม
โอ
พอส้บายได้จักปีแล้ว
ผม64แล้วปู่
โอ้ยผู้เฒ่าแล้วแต่น่ะสิว่าโตเป็นหนุ่มๆอยู่ซะบ่
โอ้ อืมอืมอืมเอา
เออแต่ว่าอัน ไอ้ เพิ่นซุ่มหัวกันมาวังไหนมื้อนี้ก็มาหลายชุดอยู่ดอกอันเพิ่นว่าปู่ว่าซั่นอันนี้อัน
ครับผม
เพิ่นมาบอกว่าอัน ถูกแล้วดิว่าซั่น
ฮะ
อันถูกตัวนั่นล่ะ
อ่า
แต่ว่าบ่แม่น70เพิ่นถูกอัน
อ่า 09
9009เนี่ย
โอ
ครับผม
อันบ่แม่นว่าเอาเลขอันที่อันผ่านว่าหันมาซื้อนี่อันนั้นมันจบไปแล้ว
้ เด้ ครับผมอืม
อ่า ออกล่าสุดละปูออกเมื่อคืนออก
เออออกล่าสุดก็จบหมายความว่าอันออกล่าสุดก็จะจบบัดนี้เริ่มต้นใหม่
มา
โชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีด้วยครับเด้อเม็ด
กับวันที่อัน2 อันนี้
ครับผม
เดียวครับที่ผม
วันที่2 มันไปตรงกับวันพุธบัดนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่
ออกไปต่างประเทศครับเมื่อคืน
บัดนี้เพิ่นก็มาเอายังบ่เช้าเพิ่นก็
เข้ามาครับ ขอจบคลิปไปเพียงสมีพอเข้ามาในคลิปหน้า
บ่ายมาก็สิไปซื้อตัว
นวล
ขอกล่าวคำว่า
เพิ่นสิ
เลยติ
สวัสดีครับ
ก็แล้วแต่ละผู้เพิ่นโชค